คนอะไรไปดูสิ
รออยู่เนี่ย
นึกระแวงมัน
ระแวงทำไมเรา
ก็เป็นไงแล้วคนอะไร
เมื่อครู่นี้
แล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เงียบไปยังไง
พี่ยังถามคาอยู่
ดูตรงหน้าต่างนี่ก่อนก็แล้วกัน
หายไม่นาน
ว่า ภาษาบ้านของเจ้าเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยตรงนี้เหมาะโอ้ยตรงนี้เหมาะตรงนี้เหมาะเหมาะเหมาะ
ภาษาบ้านพี่น่ะ
เป็นไง
อ้ายเหมาะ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 
คนไทย
เป็นไงเจอไหม
เอ๊ะ พ่อ
ฮะ
เจอแล้ว
เขาเรียกว่าแก้ม
อ้าวเจอแล้ว
แต่ไม่ได้เข้าไปในบ้านนะ
อ้าว
ทำไม
มันมีที่แอบมองได้เหมาะมาก
อ้าว
หน้าต่างอยู่ตรงหัวนอนพอดีมองไปปุ๊บเนี่ยจะได้องศาการมอง
นี่ข้าให้เอ็งไปดูไม่ได้ไปแอบดู
ใช่
เขาใครจะกล้าเข้าไปแล้วพ่อเป็นผู้ใหญ่ว่าเข้าไปเจ้
นี่เข้าไปเจออะไร
อ๋อ
หน้าต่าง
หน้าต่างใส่กรหรือเปล่า
ไม่ได้อะเนี่ย
ไม่ได้ใส่กร โอ้โห มันน่าสงสัยเหมือนกันนะพ่อ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แกลองไปดูสิ
นี่เอ็งนี่สันดานไม่เปลี่ยนข้านะผมสองสีถ้าเกิดไปแอบดูเด็กบนหน้าต่างแล้วเด็กมันจะนับถือเป็นพ่อเหรอ
มีผล มีเหตุผล
ทำอะไรไม่คิดหน้าต่างอยู่ตรงไหน
ใช่หน้าต่างอยู่ว้าย เฮ้ยตกลงเขาลามกหรือเขาอะไรน่ะ
พ่อแกคิดแต่แกไม่ยอมแสดง
อ๋อแกยังไม่มีเมียไง
เอาตาหลบกูที่มึง
ทำไมอ่ะ
ระแวง
ภาษาบ้านพี่เนี่ย คนไทย เขาเรียกว่าแก้ม และคนฮาว เขาเรียกอันหยังก็
ไม่ได้ยิน
คุณพนายเจ้า คุณพนายอยากฮูเลยก็เจ้า
พี่อยากรู้
คนไทย เขาเรียกว่าแก้ม
ก็ใช่เรียกว่าแก้ม
คนฮาว เขาเรียกว่าเขาซ่องลม
เขาซ่องลมเฮ้ย
เขาซ่องลม
พ่อเขาไปนานหมากัดตายไปมั้ง
เฮ้ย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 
พ่อล่วงหน้าต่างแล้วมั้ง
เฮ้ย เดี๋ยว
พ่อเป็นไงเจอหน้าต่างไหม
นี่ เจอแล้ว
พี่อยากจะฝากปลายจมูก
ครับ
คนไทยเรียก
เอาไว้ที่เขา
แก้ม
แก้ม
ซ่องลม
ฮะ
แต่คนลาวเขาไม่เรียกว่าแก้มเว้ย
ทุกวันทุกคืนเลยจ้ะ
เรียกอะไรพ่อ
ไม่
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าเขาซ่องลม
เกรงใจกันเลย
ฮะ
คนไทยเรียกแก้ม
เออ
คนลาวเรียกเขาซ่องลมเขาซ่องลม
ซ่องลม
อ้าว มึงร้องไห้ทำไม
โอ้ยกูอ่ำภาษาไม่เหมือนบ้านเราเขาซ่องลม
ขำอะไร อ่ะนี่ขำทำไมเนี่ย
เฮ้ยคนละภาค คนละภาคอาจจะไม่เหมือนบ้านเรา
เขาซ่องลม
มัน แกได้ยินจริงหรือเปล่า
ได้ยินจากนี่สองหูเลยสองหูเลย
แก้มนี่เขาช่องลม
เขาช่องลม
เอางี้เดี๋ยวผมพิสูจน์
เออ
อ่ะฝากลุงวุฒิหน่อย
อาวุธ
เอาลุงมั่ง
อุ้ยมุกเยอะจริง
มัน ก็แปลกดีเนาะมันไม่เหมือนกัน
คุณพนาย
เขาซ่องลม
คุณพนายถาม ข้าเจ้าเอง อายนะเจ้า
ไม่ต้องอายหรอก มีแค่บ่าวผู้เดียวเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนสนิทของเจ้า
เห็นไม่ชัดหรือจะปีนดี
อยู่ด้วยกันเพียงสามเท่านั้น
ไม่รู้เรื่องหรอก
บ่าวน่ะคงจะไม่แพร่งพรายเป็นแน่
ไม่หรอกนะ
แก้ม คนฮาว เรียกว่าเขาซ่องล้มและ เนี่ย นม
เอาละวะ
นม
จะ
คนไทยเรียกว่านม คนฮาว เขาเรียกอันหยัง
คุณพนายเจ้า
เกรงใจกันมั่งเลย
อยากรู้จริงๆเลยค่ะเจ้า
พี่อยากรู้
คนไทย
บอกพี่มาเถอะ
เขาเรียกว่านม
ใช่
ส่วนคนฮาว เขาเรียกว่า ปมผีปั้น
ผมผีปั้น
ปอมผีปั้น อุ้ย
ก็มันหายไปนาน
ปอมผีปั้นแม่เอา
เออ
พี่ถามเพียงเท่านั้น
ย้ายไปไหนหมดแล้ว
อยู่นี่
เอง
โอ้ยแล้วไม่
พี่จะได้รู้
โอ้ยลง
สะกิด
โอ้โห
ไม่สะกิดโอ้โหจะ
จะได้เรียกถูกไง
อะไร มีอะไรมีอะไร
อะไรจะ
มีอะไร
โอ้ยอันนี้เขาแกม
ไอ้แก้มเขาซ่องลม
เขาต้องลม
อันนี้เขาเรียกอะไร
อ๋อเอาเขาเรียกนมบ้านไทยเขาเรียกอะไรเนี่ย
นม
นม
เออ
แต่เขาไม่เรียกนม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกป้อมผีปั้น
แก้มเรียก
เขาซ่องลม
นมเรียก
ป้อมผีปั้น
ปมผีปั้นปมผีปั้น
อ้าว
มึงหัวเราะอะไรเนี่ย
อย่าหัวเราะมากอย่าหัวเราะมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวมะเร็งกำเริบ
อุ้ยผีที่ไหนมาปั้นไว้
ไม่รู้เขาบอกเนี่ยป้อมผีปั้น
เขาซ่องล้มปมผีปั้น
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าไปบ้างไปบ้างเลย ว่ากันอยู่นี่นะเอ้ยดูหน้าต่างวันไหน
หน้าต่างบานุษ
ปมผีปั้น
อ่ะ
สองอย่างผ่านไปแล้ว
ไหน
แก้ม เขาซ่องล้ม นม เรียกว่าปมผีปั้น แล้ว
ลุงนี้ออกไปสักก็ดีแล้ว
ไอ้นั่นนะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
คุณพนาย คุณพนายฮู้
ไอ้ไหนวิน่ะ
ก็ พี่พูดไม่ได้อะ พี่อายตากล้อง
ไม่ต้องอายแล้วตากล้องอลามกทั้งนั้นแหละ
อายท่านผู้ชมทางบ้านเขา นี่พี่กระซิบได้ไหม
มีกระซิบ
ไอ้ ที่พี่อยากรู้อ่ะ
อ้าวเลยไม่ได้ยินกันกระซิบก็เบาเลย
อ้าว อะไรวิน่ะ
คุณพนาย
อาย
ข้าเจ้าอายนะ
นั่นอายใหญ่เลยบิดเลย
ไม่ต้องอายหรอก
บิดเป็นผ้าเพิ่งซัก
เราสองคนเป็นผัวเมียกันพี่จะได้รู้จะได้เรียกถูกไงอ่ะ
ไม่กล้าพูดก็น่าจะวาดเป็นรูปร่างเอา
แหม
คุณพนายเจ้า คนไทย เขาเรียกว่า ไอ้นั่น
ไอ้นั่นซะด้วยไอ้ไหนวะน่ะ
แต่คนฮาว เขาเรียกว่า หลานยาแพก
หลาน
น่ารักจังเลยเมียพี่
โอ้โหนี่
หายไปยังไง
ไปนานผิดปกติ จะได้เรื่องไหม
อ้าว อ้าว นี่
เอาเองไปไรเนี่ยฮะ
มึง
หลาน
นี่เดี๋ยวมึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นก่อน แสดงไปว่าไปโดนต่อมประสาทหลอนละมั้ง
โอ้ย
มึงทำไมหัวเราะขนาดนี้
แก้มเรียกอะไร
เขาซ่องลม
นมเรียก
ป้อมผีปั้น
เฮ้ยของกูเลยจากนมลงมาอีก
อะไร
เลยจากนมลงมาอ่ะอายได้อ่ะอ่ะ
สะดือ
ต่ำกว่าสะดือลงมาอีก อะไรอ่ะ ต่ำกว่าสะดือ
น่อง
มึงจะเลยไปทำไมเล่าขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกหน่อย พุง
มึงจะโถมึงจะเลยไปเลยมาไม่แวะกินข้าวซะหน่อยฮะ
ต้องแวะด้วยเหรอ
เนี่ยอันเนี้ย
ไอ้นั่น
ไอ้ที่คนไทยเขาเรียก แล้วกูก็พูดไม่ได้ด้วยมันอัดเทปแล้วถ้าเป็นที่บ้านพูดแล้ว
เอางี้เอา หรือจะวาดเป็นรูปร่าง
เฮ้ยวาดไม่ได้
วาดหน้าเกลียด
กูวาดไม่เหมือนดูหน้ามึงเนี่ยคล้าย
จะบ้าเหรอเออถ้าหน้าเหมือนเป็นไงผมมึงก็เหมือนนะ
เหมือนอะไร
เหมือนหน้าเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกอะไร
เนี่ยไอ้คนไทยเขาเรียก มาหลุยชุยกุ้ย
อ่ะไหน
มึงรู้จักมาหลุยชุยกุ้ยไหม
อะไรมาหลุยชุยกุ้ย
อันเนี้ยมาหลุยชุยกุ้ยอันเนี้ย นั่นนะมาหลุยชุยกุ้ย
อะไรของมึง
เขาซ่องลม
เขาซ่องลม
นมก็ปมผีปั้น
ปมผีปั้น
ถ้ามาหลุยชุยกุ้ยเนี่ยเขาเรียกร้านยาแพรก
อ๋อ เขาซ่องลม
ใช่ป้อมผีปั้น
เอ้าร้านยาแพรก
เขาต้องลมป้อมผีปั้นร้านยาแพรกเขาต้องลมป้อมผีปั้นร้านยาแพรกเขาต้องลมป้อมผีปั้นร้านยาแพรกเขาต้องลมชะป้อมผีปั้น
เปิดโทรทัศน์
ร้านยาแพรกเขาต้องลมปมผีปั้นร้านมัน ร้านมัน
กูจะเสียผู้ใหญ่ก็ตอนนี้ละมึง
ลานมันนี่ใหญ่หรือยังไง
เขม็น
พันพุทธพันเผา อะไรกันพ่อฮะ พ่อจะหมื่นสี พ่อก็ไปกับเขาไปด้วยหรือ
เขา
ไม่มีอะไรหรอกพ่อจะมืนไว้
แล้วพ่อไปไหนมาเนี่ยฮะ
มาจากในเมืองโอ้โหคิดดูกว่าจะมาถึงบ้านเจ้าได้เนี่ยมันลำบากนี่ขี่ม้ามานะ
ขี่ม้ามา
มาตั้งแต่เช้า ดันม้าพาไปหลงที่เขาเลยซ่องลม
เขาซ่องลม
แล้วพันพุทธ หน้าตาไปโดนอะไรมาน่ะเขียวช้ำเชียว
ก็มาพร้อมพ่อนี่แน่มาคนละตัว ก็ กินม้ามา
กินม้าทำไมล่ะ
ขี่ม้ามา
ขี่ม้ามา
ขี่ม้ามาก็มาสะดุดป้อมผีปั้น
นั่นไง
แล้วเจ้าอีกคนฮะพันเผา เนื้อตัวเปื้อนไปเนี่ยฮะ
โอ้โห
ไปคลุกอะไรมา
จะไม่คลุกได้ยังไงก็ไอ้นี่เขาขี่ม้ามาม้าตามกันมาเป็นแถวเลยไอ้นี่เขาสะดกวมผีปั้นม้ามันก็กลิ้ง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 ก็ หล่นไปที่ร้านยาแพรก
เขาต้องล้มป้อมผีปั้น ร้านยาแพรกเขาต้องล้มป้อมผีปั้นร้านยาแพรก
หยุดซะเลยนะ6 ล้านยาแพรก
ว้าว
คุณพนายเจ้า
คื
ยังมียาแพรกอีกเหรอ
อ พี่
น่าจะเป็นยาคา
เผลอตัวไปจ้ะขอโทษเจ้าด้วย
น้ำกันน้ำดิ
ที่ทำให้เจ้าต้องอับอาย พี่ไม่มีเจตนา อภัยพี่นะ
พอจะเมินไว
อุ้ย อุ้ยหล่อๆตั้งนั้น
ท่านพ่อหมื่นศรี
ที่มาครั้งนี้
เลย
เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน สมเด็จพระพันวษา
พระพันวษา
สั่งให้เจ้าน่ะขึ้นเฝ้าด่วน
เหตุผลประการใด
เพราะว่า
องค์
ศึกสงครามนั้นเกิดขึ้น พ่อเจ้าขุนแผน ไปทำศึกกับมอญใหม่ แต่พ่ายแพ้ โดนจับตัวไปได้
ท่านพ่อขุนแผนถูกมอนใหม่จับตัวกระนั้น
ใช่
ขอเวลาข้าสักครู่หนึ่งเถิด ท่านพ่อหมื่นศรี ขอข้า ลาลูกลาเมีย ของข้าก่อนเถิด
จะล่วงหน้าไปก่อนกันแล้วกันนะ
งั้นเราสามคนเนี่ยจะไปรอที่ลานยาแพรกนะ
ไม่ต้องแล้วไป
มันจะไกลไปที่ปมผีปั้นนะเหรอ
ไม่เลิกไม่ลา
เฮ้ย ขอโทษครับ
อ้าย
ไป
ไปก่อนเถิด
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้า
ไปละ
สวัสดีเจ้า
วันทีเสียงดีจังเลยในแกงอะไรอ่ะ
อยู่
ปิ๊กอ่องเจ้า
โอ้ยปิ๊กอองแม่
โอ้นี่ ถ้ากินก็แคมหมูไปไง
แคบหมู นี่วันหลังว่าไหมทำปิ๊กอองเก่งๆไปทำให้กินที่บ้านบ้างนะ
ไปเดี๋ยว
พันพุทธพันเผา
ก็ปมผีปั้น
ไปได้แล้ว
โชคดีนะ
หมดอายุ
เจ้าชู้นัก
คุณพนายเจ้า
ศรีมาลา ยอดรักของพี่ เพลานี้ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว พ่อขุนแผนของพี่ ออกไปทำศึกทำสงคราม ถูกมอญใหม่จับตัวได้ ด้วยการนั้น องค์สมเด็จพระพันวษา มีคำสั่งประกาศสิทธิ์ ให้พ่อจมื่นศรี พันพุทธพันเผา มาตามพี่ ไปปราบทัพมอญ พี่คงต้องจากเจ้าไปหลายเพลา อยู่ทางนี้รักษาตัวด้วยนะ
เจ้า
อยู่ดี เถิดนาง เอ๋ยขอลาไกล เมื่อบ้านเมืองประสบภัย จะไปทัพเมือง
คุณพนายเจ้า จะปิกเมืองเจ้า
ทำศึก เสร็จพลันเอ่ยพี่จะกลับ น้องจงเตรียม สำรับ ไว้คอยท่า
พระเจ้าเองใส่ฟ้า
พี่ฝากเมีย
จะรอคุณพนายนะเจ้า
สร้อยฟ้าของฉันด้วยนะพี่ไปก่อน
เอาอีกแล้ว
สมเด็จพระพันวสาง เสด็จ สู่หน้าพระที่นั่ง หมู่คุณนาง ลายล้อม ขึ้นเฝ้า กันพร้อมสะพลัง มองเห็น เจ้าจะ มืนไว้
รับด้วยเกล้าพระยะค่ะ
ทำให้ พระไทย ทุกทน นึกถึงไอ้แผน อีกคน ที่เวทมนต์ เคยคลัง
พ่อแผน
นี่เจ้าจะ มืนไว้ พอมึงไป ล่าลอน ไปอ่อนแอ แพ้มอน จะแย่เสียแล้วกระมัง กูมองไม่แล เห็นใคร ที่จะ ออกไป ติดตาม มึงช่วยกูทำสงคราม พ่อเอ่ยอีก สักครั้ง
รับด้วยเกล้าพระยะค่ะ
หนักใจมึงหรือไม่ จงตอบมาให้กูฟัง
พระองค์ท่านมีรับสั่งเช่นนี้
ที่น่าหนักใจนักเนาะ
อย่างจะมือไว้คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะสู้กับไอ้มอญคนนั้นได้ชนะแน่
ศึกครั้งเนี้ย มันยังไงยังไงอยู่
ขอเดชะ ฝ่าพระบาท
เจ้าไว้
กล่าวนึกประหลาด พี่กล พ่อคุณแผน คุมพล ไม่น่าจะไป ผาดพลัง
นั่นน่ะสิ
ถึงพ่อแผน นั้นจะแก่ แต่ความรู้ รอบกาย แกหายตัว หรือก็ได้ เมื่อยาม มีภัยประดัง ถึงพ่อแผน นั้นจะแพ้ จำนนให้แก่ ข้าศึก กล่าวยังนึก สงสัย จะมีอะไร เบื้องหลัง กล่าวขอรับรอง ต่อพระองค์ พ่อแผนนั้นคงไม่ตาย พลังพร้อมโดยพูด ผีพาย อยู่รอบกาย พร้อมพลัง กล่าวขออาสา ไปยังเสียง คนเดียวแต่เพียง ลำพัง
จะหมื่นไว้ ข้าก็คิดเหมือนกับคำของเอง ขุนแผน ก็เป็นหนึ่ง ในแผ่นดินกรุงศรี วิชาอาคมก็มากมาย ฉะไหน ไอ้มอนน้อยทัพ มอนแห่งนั้น มันจะชนะไม่ได้ เอ็งมีความคิดอ่านประการใด
ขอเดชะ พระอาญาเป็นสำคัญ กระหม่อมฉันจะหมื่นไวยคิดว่า คนอย่างพ่อแผนนั้นแล้ว ยาก ต่อใครในราชแผ่นดินนี้ จะหาญกล้า ต่อสู้กับพ่อแผนได้ คิดว่ามอญคนนี้ คงจะมีฝีไม้ลายมือไม่น้อย ถ้าเป็นเช่นนั้น คงไม่มีใคร ที่จะหาญกล้าต่อกร กับมอญใหม่ผู้นี้ กระหม่อมฉันจะหมื่นไวยวรนาถ ขออาสา ปราบมอญใหม่ผู้นี้เอง พระพุทธเจ้าค่ะ
อ้อย ให้เจ้าไป ชนะ ปัจจา มิตร หยิบพระแสง อาจยาสิทธิ์ ส่ง ให้ จงโชคดี สั่งเสร็จ พระเสด็จ เข้าวังใน คุณ นาง น้อยใหญ่ บังคม คลัน
ขอให้พระองค์ จงทรงพระเจริญ การในครั้งนี้ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตกระหม่อมฉันก็พร้อมยอมพลีพะยะค่ะ